รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
กลับมาแล้วครับกับรายการจิ๊กซอว์ต่อฝัน ซึ่งวันนี้เป็นวันตัดสินแล้วว่าน้องอาร์ตี้จะผ่านการทดสอบไปได้หรือไม่ ภารกิจสุดท้ายผลจะเป็นยังไงไปติดตามกันเลย กับช่วงบทสรุปจิ๊กซอว์ต่อฝัน
และแล้วก็มาถึงช่วงเวลาสำคัญของวันนี้ที่ Cyber Security หน้าใหม่ของวงการจะ present ให้กับ CPO ฟัง ไม่รู้ว่าตอนนี้อาร์ตี้เป็นไง มั่นใจแค่ไหน
หนึ่งเหมือนเดิม
100
ไม่หนึ่งหนึ่งเท่าเดิม
ไงเป็นงั้นล่ะครับ น้องอาร์ตี้ อันนี้จะรอดหรือจะร่วงครับเนี่ย
โอเค งั้นถ้าพร้อมแล้ว present ได้เลย
งั้นผมเริ่มเลยนะครับ
ได้ครับเริ่มเลยครับ
โจทย์ Cyber Security มืออาชีพ เริ่มประเมินความเสียหาย วิเคราะห์ข้อมูลที่ถูกโจมตีเข้ามา คำนวณข้อมูล และหาข้อมูล ได้ข้อมูลของการโจมตี เริ่มแก้ไข ได้คำตอบของการแก้ไข แก้ไขได้ หยุดการแก้ไขครับ
จากหน้าตา present เนี่ย ก็เหมือนจะมีแวว แต่ไม่รู้ว่าพี่สุเมธจะว่ายังไงนะครับ
มีถูกบ้างไหมครับ
มีถูกส่วนหนึ่งครับ
อืม
ทีนี้ที่ถ้าถามเพิ่มเติมนิดนึง คำว่าได้คำตอบหลังจากที่แก้ไขอ่ะมันเป็นประมาณไหนอ่ะ
ว่าจะแก้ไขยังไงให้มันได้ออกมาอย่างนี้อย่างนี้ประมาณนี้มั้งครับ
อ่า อ่า โอเคแล้วถ้าสมมติว่าแก้ไขได้เนี่ยถ้าสมมติแก้ไขไม่ได้จะทำไงครับ
อืม เติมอีกคำหนึ่งเนาะแก้ไขไม่ได้
อืม
เอฟเอา
อ่า
อ่า
อันนี้คือบทสรุปเนาะ โอเค
ค่อนข้างพันไปพันมานิดนึงนะคะ
แต่ได้อยู่ครับแต่ได้อยู่ได้ระดับหนึ่งเลยในเรื่องของ process ครับ โอเคอันนี้ครบถ้วนแล้วนะไม่แก้ไขแล้วนะเพิ่มอะไรไหมเพิ่มอะไรอีกไหม
ไม่มีนะครับ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยว พี่มาสรุปข้อมูลเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่ง
เอาละครับ เวลาของการตัดสินกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว
มาดูเฉลยกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง
โอเคจริงๆในส่วนนี้มีส่วนที่ค่อนข้างถูกอยู่แล้วด้วยนะครับแล้วก็ให้ลองนึกถึงภาพแบบนี้แล้วกันในตอนแรกสุดตอนที่ได้รับโทรศัพท์มาจากทางฝั่งของลูกค้า สิ่งที่เราต้องประเมินก่อนนะครับอันนี้ดังนั้นประเมินถูกต้อง part ที่1ประเมินก่อนว่าเอ้ยเวลาที่เราจะเข้าไปดูข้อมูลเนี่ยเราต้องเตรียมอะไรไปบ้างช่วงอุปกรณ์ต่างๆเครื่องคอมพิวเตอร์อะไรใดๆพวกนี้นะครับดังนั้นเนี่ยหลังจากที่ประเมินแล้วเนี่ยเราต้องมีการเตรียม เรื่องของเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวอันนี้ part นี้เพิ่มขึ้นมาพอเตรียมตัวเสร็จแล้วเราก็ค่อยไปที่หน้างานแล้วก็ทำการเก็บหลักฐาน
อืม
เก็บพวกข้อมูลต่างๆมาทำการวิเคราะห์ดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ยวิเคราะห์ถูกนะครับแต่ว่าถ้าวิเคราะห์แล้วเราต้องการข้อมูลเพิ่มเติมถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเราค่อยกลับมาในส่วนนี้อีกทีหนึ่งในการเตรียมตัวหรือการขอข้อมูลเพิ่มเติมจากทางฝั่งของลูกค้าเสร็จแล้วหลังจากที่ทำการวิเคราะห์เสร็จนะครับเราก็จะ ดูข้อมูลว่าเอ้ยมันเพียงพอไหมแล้วก็ในส่วนของการแก้ไขปัญหาดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ยส่วนนี้ถูกต่อกันถูกนะครับเริ่มแก้ไข ทีนี้พอเริ่มแก้ไขเสร็จมันเป็นเหมือนกับการหยุดเชื้อไฟ
อืม
หยุดไม่ให้มันลามไปที่อื่นเพิ่มเติมนะครับเสร็จแล้วพอ หยุดการลามได้เราต้องมานั่งดูต่อว่าแล้วตัวของผลลัพธ์หรือว่าตัวของจุดที่ทำให้เกิดไฟไหม้คือจุดไหนเมื่อเราได้จุดที่จะทำการ เป็นตัวเชื้อไฟในตอนแรกสุดแล้วเนี่ยเราต้องทำการแก้ไขนะครับพอแก้ไขเสร็จแล้วเราถึงจะเอาระบบกลับมาใช้บริการปกติ
อืม
ดังนั้นเนี่ยในตอนแรกสุดมันเกิดปัญหาจากที่ว่าเครื่องถูกแฮ็กเนาะพอเครื่องถูกแฮ็กเสร็จแล้วมันให้บริการไม่ได้ลูกค้าก็ใช้งานไม่ได้ดังนั้นพอเราแก้ไขแล้วครับเราต้องเอาระบบกลับมาให้เป็นปกติอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
มันจะเป็นส่วนของ recovery เขาจะเรียกว่า recovery คือการเอาระบบกลับมาใช้งานได้แต่หลังจากที่ระบบกลับมาใช้งานได้ยังไม่จบแค่นั้นเพราะสิ่งที่เราต้องทำคือ lesson learn
อืม
เราต้องดูให้ได้ว่าไอ้ตัวตอนแรกสุดอะไอ้เชื้อไฟที่มันเกิดขึ้นไฟไหม้เนี่ย มันเกิดขึ้นได้ยังไง ถูกไหมครับเพื่อจะให้มันไม่เกิดขึ้นซ้ำอีกเราต้องหาวิธีการในการป้องกันเพิ่มเติม
อืม
นะครับจากนั้นจบสุดแล้วก็จะเป็นเรื่องของจบในท้ายที่สุดนั่นเองนะครับ
เมื่อนำแผนงานของน้องอาร์ตี้มาเทียบกับแผนงานของพี่สุเมธก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับเนี่ยแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าผลการตัดสินจะออกมาเป็นยังไง อ่ะลุ้นลุ้นลุ้น
ถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะต้องประเมินค่ะ <laughs> ไม่ใช่ประเมินความเสี่ยงนะคะประเมินว่าแผนภาพที่น้องอาร์ตี้เขียนมาเนี่ยถ้าเต็ม10เนี่ยน่าจะให้คะแนนได้สักประมาณเท่าไหร่
ครับ
เอาละครับบทสรุปที่แท้จริงกำลังจะมาถึง
โอเคจริงๆต้องบอกว่าค่อนข้างมีหลายๆกระบวนการใน part เบื้องต้นนะครับที่ค่อนข้างถูกต้องอย่างที่ผมติ๊กไว้นะครับซึ่งก็ถ้าเป็นผมผมจะให้
ถ้าเป็นผมผมจะให้
อ่ะลุ้นลุ้นลุ้น
ผมจะให้4เต็ม10ด้วยความที่พอหลาย ๆ ส่วนที่ต้องเป็นประเมินเนี่ยแต่ว่าการเตรียมตัวไม่มีเนี่ยอาจจะพลาดจะทำให้กลายเป็นว่าเราต้องกลับมาเตรียมตัวใหม่ที่ออฟฟิศก่อนที่จะไปหาลูกค้าอีกอะไรเงี้ยมันก็อาจจะทำให้พลาดไป แต่ที่เป็นปัญหาก็คือควรจะต้อง improve คือเรื่องของการที่จะทำยังไงให้ไม่เกิดปัญหาขึ้นอีก
อืม
อันเนี้ยคือประเด็นสำคัญ เพราะว่าถ้าปัญหามันยังเกิดขึ้นอีก นั่นหมายความว่าลูกค้าอาจจะต้องเสียเงินอีกซ้ำๆซ้ำๆนั่นเอง
ถึงจะได้คะแนนจากพี่สุเมธแค่ 4 เต็ม 10 แต่ก็ถือว่าได้รับข้อเสนอแนะจากมืออาชีพแบบตัวต่อตัวเลยครับ อย่าเพิ่งท้อนะครับน้องอาร์ตี้ สู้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 
อย่างนี้ก็คือสรุปว่าถ้าเกิดว่าปัญหาเนี่ยมันก็ยังเกิดซ้ำได้เรื่อยๆแต่ถ้าเกิดว่าเราเรียนรู้แล้วก็มีการป้องกัน
อืม อืม อืม
ปัญหาเดิมมันโอกาสเกิดซ้ำมันก็จะน้อยลงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูกครับคือในโลกของ Cyber Security ครับไม่มีอะไรที่ปลอดภัย100%สิ่งที่เราทำได้คือการลดความเสี่ยง
อืม
ให้อยู่ในระดับที่เรารับได้นั่นคือประเด็นสำคัญนะครับ
อืมแล้วก็จะยังไม่100%ตลอดไปถูกไหมคะ
ใช่ถูกต้องครับ
อืมเป็นยังไงบ้างคะอาร์ตี้ได้มาอยู่กับพี่สุเวชที่เป็นตัวจริงเสียงจริงในเรื่อง Cyber Security ทั้งวันเลยวันนี้ได้เรียนรู้อะไรไปบ้าง
ก็ได้เรียนรู้มาเยอะมากเลยครับได้ข้อมูลเข้าหัวมาเต็มไปหมดเลยครับตอนนี้
เหมือนกับที่เราคิดไว้ตอนแรกไหม
ก็มีเหมือนอยู่บ้างครับบางข้อแต่ว่าก็มีบางอันที่มันแตกต่างออกไปประมาณนี้ครับ
อืมอย่างเช่นอะไรบ้าง
อืมก็อย่างแบบ ไอเรื่องนี้เลยครับ บางข้อที่ผมคิดมันก็อาจจะไม่เหมือนที่ เป็นจริงๆอย่างนี้ครับ
อืม
ก็ถือว่าวันนี้เราได้มาเรียนรู้เนาะ
ใช่
เต็มอิ่มไหม happy
มากเลยครับ
<laughs> กลับไปอยากจะไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ก็มีที่อยากเรียนรู้อยู่บ้างครับแต่ว่าที่แน่ๆก็ ไอโปรแกรม Sec Playground นั่นแหละครับเดี๋ยวผมจะลองไปหัดใช้ดูครับ
อืมยินดีครับก็
อืมกลับไป sign up เลยเนาะ
ใช่ครับใช่ผม sign up ไปแล้ว
อ๋อโอเคครับ
แหม่แอบ sign up ไว้แล้วซะด้วย ใจสู้จริงๆนะครับน้องอาร์ตี้
พี่สุเมธคะหลังจากวันนี้ได้มาใช้เวลาแนะนำน้องมือใหม่แบบนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
อืม จริงๆต้องบอกว่าขอบคุณมากที่ยังมีน้องที่อยากมาทำงานสาย Cyber Security เพราะว่าต้องบอกตรงๆครับคือสาย Cyber Security ขาดคนมากๆเลยแล้วก็
อืม
ที่สำคัญเลยคือมันเป็นเรื่องของการที่องค์กรต่างๆในประเทศไทยเองเราไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยในเรื่องของตัว Cyber Security นะครับแต่สิ่งที่สำคัญคือเราขาดคนมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยคือ
อืม
ความเสี่ยงเนี่ยมันมีเสมอจริงๆแล้วเนี่ยในตัวของ Cyber Security เราพยายามทำให้ลดความเสี่ยงให้อยู่ในระดับที่รับได้นะครับดังนั้นเนี่ย การที่เรายิ่งรู้ในเรื่องของพวก Cyber Security ยิ่งมากขึ้นเท่าไหร่เราก็จะยิ่งประเมินความเสี่ยงในเรื่องต่างๆได้มากขึ้นเท่านั้นแล้วก็
อืม
ใช้งานตัวของเทคโนโลยีต่างๆได้อย่างเหมาะสมมากขึ้นนั่นเอง
อย่างที่พี่สุเมธบอกเลยครับ การทำงานของ Cyber Security เป็นเรื่องสำคัญและใกล้ตัวเรามากจริง ๆ
แล้ววันนี้เราทั้ง 3 คนนะคะ ก็ต้องลาแต่เพียงเท่านี้ค่ะ คราวหน้ามาลุ้นกันว่าอาชีพในฝันของน้องคนต่อไปจะเป็นอาชีพอะไรแล้วก็จะน่าสนใจแค่ไหนค่ะ วันนี้สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย